โบโบไม่ได้เป็นกระเทยโบโบไม่ได้เป็นกระเทยทำไมโบโบอายุ34ว่าทำยังไงหน้าเราถึงจะได้เด็กและก็ใส อ๋อ อิงเอ๋อเรียนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนตาจ้าค่ะวันนี้โบโบมาอีกแล้วนะคะมาทำตามที่ทุกคนเรียกร้องแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับของจักรวาลค่ะว่าจักรวาลอยากจะให้อะไรคุณไร้สาระปะเรื่องของเรื่องก็คือตอนที่เราเคยออกคลิปไปว่าสรุปแล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรใช่ไหมแล้วโบโบก็เลยตอบไปเรื่องส่วนตัวเยอะแล้วก็ทุกคนกลายเป็นว่าไม่ได้ตกใจที่ว่าโบโบไม่ได้เป็นกระเทยแต่ทุกคนกลับตกใจที่ว่าทำไมโบโบอายุ34ซึ่งวันนี้35แล้วอาจจะคิดด้วยว่าดูสมองดูไม่ค่อยมีอะไรอย่างนี้เขาก็เลยอยากรู้แหละค่ะว่าทำไมถึงหน้าใสหน้าสวย บอกตรงจะแข่งอะไรมันก็แข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งยาก วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะคะเป๋ายางผินนะคะเครื่องสำอางแบบบำรุงแบบที่โบโบใช้อยู่จริงๆเป็นประจำเลยนะคะก็จะบอกว่าหลายชิ้นมากแต่ว่าใช้เวลาไม่นานในการทำนะคะเพียงแค่เราใส่ใจผิวเราผิวเราก็จะรักเราเหมือนกันนะคะทีนี้นะคะโบโบจะมาแนะนำนิดนึงเกี่ยวกับผิวโบโบนะเผื่อทุกคนจะเอาไปปรับใช้ตามนะคะก็คือโบโบอ่ะเดิมนะคะเป็นคนที่มีกระมาตั้งแต่เด็กแล้วก็พออายุเยอะขึ้นอ่ะกระมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วมันก็แบบฝังตัวลงไปดูคล้ายฝ้าเป็นแบบเงาดำๆที่หน้าหน้าแก่มากฉันรับไม่ได้จะร้องไห้ไม่พอนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กคือหน้ามันมากแล้วก็รูขุมขนใหญ่หน้าเรามันจะแมนไปโดยปริยายเลยอะแต่ทุกวันนี้ไม่รู้ผิวหายใจทางไหนนะคะมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยกล้องมันดีแหละ <laughs> แต่ก็คือตอนนี้รูขุมขนกระชับแล้วก็หน้ามันไม่ได้มันแบบเละเทะเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะคะเพราะว่าการที่เราจะทำให้หน้าเราไม่มันมั่วซั่วแบบมันเยิ้มอะระหว่างวันมันเกิดจากการที่ตอนที่เราผิวมันอะเป็นเพราะว่าผิวเรามันแบบอนุมานว่าเฮ้ยอีมนุษย์คนนี้ผิวแห้งมันต้องตายแล้วแน่เลย ผลิตน้ำมันช่วยมันด่วน เยิ้มนะคะเป็นความหวังดีประสงค์ร้ายนั่นเองทีนี้เราก็เลยต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราให้ถูกต้องแล้วก็ให้เหมาะกับผิวเราด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำทุกขั้นตอนเลยนะคะในการบำรุงผิวของโบโบก่อนนอนว่าทำยังไงหน้าเราถึงจะได้เด็กและก็ใส อ๋อ อิงเอ๋อเลี่ยนนะคะอิงเอ๋อก็คือทารกเหลี่ยนก็คือหน้านะคะคอนเซปต์ก็คือซื้อตามที่เขาบอกแล้วทาเรียงกันง่ายมากๆเลยเดี๋ยวจะมาแนะนำว่าเราใช้อะไรบ้างซึ่งพอทุกคนถามอ่ะเราก็เพิ่งไปสังเกตว่าอ๋อเครื่องสำอางที่เราใช้อ่ะมันเป็นของประเทศเกาหลีหมดเลยไอตัวที่เป็นเป๋าหยางผินนะคะไอตัวบำรุงครีม essence อะไรต่างๆนะที่เกี่ยวกับการบำรุงผิวเขาจะเรียกว่าเป๋าหยางผินแต่พวกแต่งหน้าเขาจะเรียกว่า化妆品ทดสอบค่ะทุกคนเมื่อกี้สอนอะไรไปเครื่องสำอางแบบสำหรับบำรุงผิวเรียกว่า เป๋าหยางพินถูกต้องค่ะ เจ๋งมาก แล้วเครื่องสำอางสำหรับแต่งหน้าเรียกว่าอะไรคะ หัวจวงพิน เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปล้างหน้าแล้วก็มาทาผิวตามขั้นตอนที่เราทำทุกวันก่อนนอนให้ดูนะคะ แล้วก็เป็นคนทาครีมแค่ตอนก่อนนอนด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเช้าไม่อาบน้ำก็เลยไม่ได้ทา ไม่อาบน้ำก็เลยไม่ได้ทา อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะทุกคน เคล็ดลับประหยัดน้ำ และตอนนี้โบโบก็หน้าสดแล้วนะคะ โบโบสู้เหยียน ก็คือขั้นแรกเลยนะคะ โบโบก็จะเตรียมผิวด้วยอย่างนี้ก่อน Cream Skin Laneige Cream Skin Refiner นะคะ มันที่จริงมันจะเป็นแบบสีขาวนะ เต็มขวดเลยราคาไม่แพงมากด้วย คือเราเป็นคนไม่ได้ศึกษาอะไรนะ เราใช้ไปตามจิตวิญญาณและจิตใจทั้งนั้นเลย มันเป็นแบบ step แรกของการบำรุงนะคะ พอเราเคยได้ใช้อันนี้แล้วก่อนลงอย่างอื่นตามแล้วถ้าไม่ได้ใช้นะ ผลลัพธ์แตกต่างมากจริงๆค่ะ อันนี้นะคะ คือปกติอะใส่สำลีแผ่นบางๆ แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดทั่วหน้านะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามานะคะ ก็เลยใส่มือนะคะ ตอนนี้หน้าเราก็จะชุ่มชื้นขึ้นนะทุกคน มันแบบมันไม่ใช่แค่เอาน้ำมาสาดใส่หน้า มันจะชุ่มชื้นอยู่นานมากจริงๆ แล้วเนี่ยคือพื้นฐานหนึ่งของความหน้าวาวของโบโบนะคะ อันนี้พูดจริงๆ เพราะว่ารู้สึกได้เลย เพราะว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยมาหลัง แล้วก็เลยเห็นความแตกต่าง ตัวต่อมาค่ะเด็ดมากเลยเพราะว่าทุกคนอาจจะดูแล้วคิดว่าป้าดเราได้สปอนเซอร์จาก The History of Who หรือเปล่า เปล่าค่ะ ซื้อเองนะคะ อันนี้ค่ะ เนี่ยซื้อมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ไต้หวัน อันนี้คืออันแรกที่เราต้องลงก่อนนะคะ ตอนที่เขาขายอ่ะเขาก็ขายมาเป็นเซ็ต กล่องนั้นมีอะไรไม่รู้ 6 ชิ้น แล้วเราก็ไปถามเขาว่าไม่เอาได้ไหม เอาแค่อันแบบ2อันได้ไหมที่แบบดีอ่ะดีๆอ่ะแล้วก็แค่นั้นแหละขี้เกียจทาเยอะอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มันต้องทาเรียงกันอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นเขาเทผสมกันตั้งแต่แรกแล้วไม่งั้นเขาเทผสมกันตั้งแต่แรกแล้ว ตอนแรกก็คือได้มาแบบเหมือน6อย่าง6ชิ้นนั่นเนี่ยแล้วเราก็แบบงงมากแต่เราไม่รู้เลยนะว่าเรากำลังทาอะไรอยู่แล้วเขาก็แปะเบอร์ไปให้อย่างเงี้ยเนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่เลยเบอร์1 First Care Moisture อะไรเนี่ย Anti Aging Essence นี่ค่ะนิดหน่อยเท่านั้น โอ้ยมันก็จะมีกลิ่นหอมๆแบบหอมธรรมชาติอะ ยี่ห้อนี้ติดใจกลิ่นมากเพราะว่าเคยใช้บางอย่างที่บอกว่าเป็นโสมอ่ะอันนี้ก็มีโสมแน่นอนใช่ไหมเพราะว่าของเกาหลีไม่ได้โจมตีใครแต่ว่าเล่าให้ฟังไม่รู้ว่าไปซื้อมาโดนของปลอมหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือใช้มันเป็นรูปยี่ห้ออื่นแต่ว่ามันเหม็นเหมือนรากไม้นะ <laughs> เข้าใจไหมเหมือนตอนอาม่าเอายามาทาขาอย่างรุ่นนี้เราใช้อยู่เนี่ย3ตัวนี้ แจง เหมือนมันจะชื่อว่ารุ่นพี่ชอบพี่ชอบนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือดีมากเพราะว่ามันมีถังเช่าทิเบตแล้วก็มีทองคำแล้วก็สารสกัดจากดอกบัวแล้วก็มีเขากวางน้อยมีหลายอย่างมากแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นสูตรของจักรพรรดิเป็นสูตรของราชสำนักเกาหลีนะคะส่งตรงจากห้องเครื่องมันก็จะช่วยปรับการหมุนเวียนของเลือดชะลอริ้วรอยนะคะเมื่อกี้เราทาไปแล้วเบอร์1นะอันนี้ต้องมีเบอร์2นะคะก็คือจะเป็นอันนี้นะคะตอนแรกที่ว่ามันมาเป็นขวดเล็กที่แถมอะไรแล้วบอกเขาจะไม่เอาเขาบอกว่าคนขายบอกว่าถ้าไม่เอาเดี๋ยวเขาเอาเองนะก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้เริ่มหวงอะชอนกีดันเขาก็บอกว่าอันเบอร์2ก็คือเป็น balancer นะอันนี้ลดรอยหมองคล้ำนะคะคือโบโบเป็นคนที่หน้าแบบมีฝ้ามีกระก็ต้องมีใครแก่ก็เป็นทั้งนั้นแหละ เนี่ย อุ้ยหอมอ่ะ relax มาก หน้าเงาขึ้นเลยค่ะแต่มันไม่ได้มันนะมันไม่เยิ้มนะเนี่ยเรารู้แล้วว่าทำไมผู้สาวเกาหลีเขาหน้า glow เพราะว่าเราใช้เครื่องสำอางเกาหลีมันก็จะหน้า glow เหมือนกันแล้วก็เบอร์3นะคะเบอร์3ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะที่ใช้อยู่เบอร์3ก็จะกลับมาเป็นรุ่นพี่ชอบเหมือนเดิมนะคะ Self Generating Anti-Aging Essence เนี่ย อันนี้คือทาแล้วแบบเคลือบเลยอะ Essence อันเนี้ยนะไหนๆก็ไหนๆละถ้าจะไปซื้อ Essence นะคะภาษาจีนเรียกว่า จิงหวานะคะ Essence ต้องมีในการบำรุงหน้าจริงๆต่อมานะคะเบอร์4 Emulsion ซึ่งตอนนั้นพูดจริงๆตอนที่ซื้อเราไม่เคยเข้าใจการที่แบบทำไมเราต้องซื้อครีมแล้วแบบหลายๆชิ้นน่ะพอเราเชื่อเขาอะแล้วทาให้ครบเซตนะคะทุกคนมันต่างกันมากกับการทาไม่ครบ ใส่อุ้งมือน้อยๆของเรานะคะ รุ่นนี้นะเย็นนะผิวผ่อนคลาย สบายมากค่ะก็คือไอ้ตัวนี้นะคะที่เราเพิ่งไปถอยมาเพิ่มใช่ไหม Balancer แล้วก็ Emulsion ของรุ่นช่องกีดันต้องมีจริงๆมันมีส่วนผสมของโสมป่าทรงไข่มุกนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของชานมไข่มุกก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะแล้วก็เบอร์5นะคะตบท้ายนะคะก็จะเป็นอันเนี้ยเป็นครีมเวลาเราทาครีมอ่ะเราต้องเริ่มจากใสมากๆสิ่งที่ใสที่สุดแล้วมันก็จะมาจบสุดท้ายที่ครีมเพราะว่าตัวครีมอ่ะมันจะค่อนข้างเหนียวอย่างเงี้ย แต่นะคะท่านผู้ชมสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำมาก็คือแทนดูดิ ขึ้นแท่นมาเลยค่ะไม่ทิ้งแท่นด้วยนะคะกล่องมันก็อลังการมากอันนี้คือสิ่งแรกที่ได้เคยสัมผัสของ The History of Who ตอนนั้นน่ะมันเริ่มมาจากว่าเห็นพี่สาวของเพื่อนตัวเองเนี่ยแหละเขาหน้าเด็กมากคือทุกคนคิดว่าโบโบหน้าเด็กแล้วนะคะแต่คนนั้นน่ะหน้าเด็กมากยิ่งกว่าแล้วหน้าเขาอ่ะผิวเขาเป็นแบบดูเลื่อมใสอ่ะดูเลื่อมใสอ่ะมันเป็นเลื่อมๆใสๆอ่ะแล้วแบบก็ถามว่าพี่คะใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไปฝากพี่เขาซื้อมามันก็เป็นขวดนี้มาเลย ทุกคนคือใช้ทุกวันเลย คือเนื้อครีมอ่ะมันเจ้มจนมาก คือมันไม่ได้หนาไปด้วยแบบแป้งสาลีอะไรอย่างงี้นะ แล้วมันแบบเคลือบไปเลยแบบโอ้ประเสริฐ เราสัมผัสได้จริงๆว่ารุ่นเนี้ยมันลดริ้วรอย ซึ่งฉันจะสอนภาษาจีนตอนนี้เลย ริ้วรอยเรียกว่าโจเหวินนะคะ อันนี้มันเป็นการแบบว่าทำให้โจเหวินเราหน่อยลง ครีมนี้ชื่อรุ่นพี่ชอบจายุนครีม สวยไปแล้วค่ะทุกคน รู้ไหมทำไมเราถึงหน้าไม่แก่ เพราะเวลาเรายิ้มอ่ะ เราอย่ายิ้มให้มันเห็นเส้น อย่าให้เห็นเส้นโจ้เหวินอ่ะ ตีนกา ตีนกา การที่เราไม่มีตีนกา ก็จะแปลว่าเราน่าจะยังเด็กตลอดไป เราจึงต้องมี eye cream นะคะ eye cream ก็ใช้ History of Who รุ่นชองกีดาน เราต้องรักษาบริเวณแถวนี้ของเราให้ดีนะคะทุกคน ยังไงก็นอกจากทาครีมแล้วก็ช่วยรักษาตัวเองด้วยการเวลาหัวเราะนะคะ ก็หัวเราะอย่างเงี้ย <laughs> เห็นไหมทุกคนจะเห็นเวลาบูถ่ายรูปก็จะเป็นอย่างเงี้ย บูไม่ถ่ายรูปอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายปิดจบเลยนะคะบนหน้าของเราก็คือก่อนนอน แล้วก็ทานี้ลานิด Sleeping Mask อันนี้หลับจริงอุ้ยเย็นแท้ หอมเราชอบอันกลิ่นลาเวนเดอร์มาก หอมดีนะคะ อุ้ยดมเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าหน้าฉันพร้อมแล้วค่ะ โบโบจะบอกว่าโบโบเป็นคนที่ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ฉันจะไม่เคยลืมล้างหน้าและทาครีมก่อนนอนเลยค่ะ เพิ่งสังเกตตัวเองเหมือนกันตอนที่ทุกคนมาบอกว่าให้บอกหน่อยว่าใช้สกินแคร์อะไรอ่ะเพิ่งมารู้ว่าตัวเองอ่ะใช้ครีมเกาหลีหมดเลยอ๋อมีน้ำแร่ไม่เกาหลีใช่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 ถ้าทุกคนเคยดูคลิปแต่งหน้าโบโบก็จะใช้น้ำแร่อเวเน่อันนั้นน่ะของฝรั่งใช่ไหมอุ้ยอันนั้นก็ดีคืออันนั้นน่ะพอออกมาจากห้องน้ำปุ๊บผิวเราจะเป็นแห้งๆก่อนน่ะแนะนำว่าเอาอเวเน่ฉีดพ่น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 นะ เออใช่ผิวแพ้อะไรก็หายหมดเลยแบบ ถ้าเกิดวันนั้นแพ้กุ้งเป็นผื่นเงี้ยฉีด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 ไม่ได้เหรอคุณเคยเป็นไหมเหมือน
Sunburn อ่ะ
แก่แล้วแบบแก่แล้วแบบภูมิคุ้มกันเรามันแย่ลง ถ้าวันไหนนอนน้อยก็จะคันผิวเป็นผื่นอะไรเงี้ยเอาอเวเน่ฉีดหายเด้ออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ สรุปแล้วนะคะบูโบทุกวันทาครีมเรียงตามนี้จริงๆ นับไม่ถ้วนเลยแต่ว่าตอนทาจริงๆอ่ะทุกอย่างจบใน 5 นาที แล้วก็คือเราไม่ได้ทาเราต้องรอมันแห้งนะคะ ตอนที่หน้าเราชุ่มชื้นอยู่อ่ะมันคือ moment ที่มันกำลังซึมซับสารอาหารให้ผิวเราได้ดีมากเลย เพราะฉะนั้นก็ทาทับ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 ลงไปนะคะกิ้งมากเลยค่ะ แล้วก็นอกจากครีมที่ดีแล้วนะคะ ทัศนคติที่ดีต่อชีวิตก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยนะคะ เอาแต่เราเชื่ออย่างนั้นจริงๆ ก็คือชอบอันนี้เพราะว่าตัวครีมตัว essence แต่ละอันน่ะมันไม่หนักเกินไป มันรู้สึกได้เลยอะว่าผิวเรากำลังได้กินเหมือนได้รับสารอาหารที่แบบถูกต้องเข้ามาในผิวอะ จากเดิมเราเป็นคนที่ผิวว่าเป็นกระมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วพอโตมาก็เริ่มมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นจนมันกลายเป็นฝ้าเป็นเงาดำๆบนหน้าได้รุ่นชองกีดันอ่ะใช่เพราะว่ามันลดรอยดำใช่ไหมซึ่งที่จริงเราก็ไม่รู้หรอกว่าตัวไหนทำอ่ะเพราะว่าเราทาเรียงหมดเลยนะคะก็แค่รุ่นชองกีดันมันลดรอยดำให้มันก็ดีขึ้นเนี่ยมันก็จะใสขึ้นแล้วก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบใช้ของแพงจังมาแนะนำใช้ของแพงซึ่งเราบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นเพราะว่าตอนถ้าเรารอหน้าพังแล้วไปซ่อมมันแพงกว่าก็คิดว่าการบำรุงที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะส่วนตัวอื่นๆก็มีบ้างลองใช้ปะปายสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับความหน้าเด็กนะคะและอายุยืนนานก็คือ การ นอน